สวัสดีครับ พบกับเอ็มสายบุญนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ใครกดติดตามขอให้เฮงเฮงรวยๆครับ วันนี้พบกับวัตถุมงคลอีกหนึ่งรุ่นของพ่อท่านคล้อยนะครับ วัดภูเขาทองนะครับ กับเหรียญมหายันมงคลจักรวาลปี สองห้าห้าห้า นะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับ เป็นอีกหนึ่งเหรียญสวยเลย แล้วก็เป็นเอกลักษณ์ของพ่อท่านคล้อยเลยครับ กับเกจิอาจารย์สายสำนักเขาอ้อโอ้โหด้านหลังเป็นพระปิดตาเป็นโอ้โหหลายอย่างเป็นสิ่งต่างๆมากมายเลยนะนะครับ รุ่นนี้ก็มีทั้งรายการชุดกรรมการและรายการเนื้อต่างๆนะครับ ถ้าเป็นที่โชงโชว์อยู่เนี่ยเป็นเนื้ออัลปาก้านะครับ เนื้ออัลปาก้า เนื้ออัลปาก้าจำนวนการจัดสร้างอยู่ที่ สามพัน เหรียญนะครับ แต่ถ้าเป็นเนื้อทองแดงเนื้อทองทิพย์จำนวนการจัดสร้างอยู่ที่ ห้าพัน เหรียญนะครับ ชุดกรรมการก็มีพวกงานหน้ากากด้วยนะโอ้โหความคมชัดของเหรียญโอเคนะครับดูโอ้โหสวยดี และเป็นเหรียญอีกแปลกๆด้วยนะครับ นี่กับเกจิสายใต้ครับความคมชัดต่างๆ นี่เลขโค้ดตัวเล็กเห็นไหมครับ สร้าง สามพัน เหรียญหมายเลของค์นี้อะไรเนี่ยสองห้าสองหกใช่ไหมครับเนี่ยนะครับนี่ใครเช่าหาบูชาก็เป็นอีกหนึ่งเหรียญสวยเกจิแดนใต้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอให้ทุกท่านและครอบครัวนะครับ ประสบแต่ความสุขความเจริญนะครับ มีโชคมีลาภสวัสดีครับ